สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เปิดฉากคลิป แบบเท่ๆ หรือเปิดฉากคลิป ถ้วยกาแฟแบบสวยๆนะครับ แบบเมื่อกี้เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทำเนาะ จะพาไปทำนะครับ ก็เราไปถ่ายถ้วยกาแฟไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำที่แอป CapCut กันเนาะ เดี๋ยวพาไปทำที่แอป CapCut ตัวนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ จะได้เป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เข้าไปเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้เขารันตัวก่อนเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เข้ามาในแอป CapCut แล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ที่เราถ่ายทำไว้เลยนะครับ ไปเพิ่มโปรเจกต์ที่เราถ่ายทำไว้เข้ามาเลยนะครับ ผมถ่าย วิดีโอถ่ายรูปภาพมานะครับ เป็นถ้วยกาแฟประมาณนี้เนาะ เป็นถ้วยกาแฟประมาณนี้นะครับถ้วยกาแฟ ก็เพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามานะ แป๊บหนึ่งนะ เพิ่มถ้วยกาแฟเข้ามานะครับ ก็เป็นรูปภาพเนาะ เป็นรูปภาพถ้วยกาแฟประมาณนี้นะครับ นี่เราไป ยืดให้เขายาวนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ไปยืดให้เขายาว เราจะเอาความยาวขนาดไหนเราก็ยืดเอานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก8 วินะ เอา10ก็แล้วกันนะครับ เอา9โอเค เอา9ก็พอเนาะ จะได้ไม่นี้ไม่ยาวเกินนะครับ ก็ไปเพิ่มเข้ามา ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ พอเราได้คลิปเข้ามาอย่างนี้แล้วนะ เราไปเพิ่มตัวแสดงเข้ามานะครับ ก็คือผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อ ก็ไปที่ เราไปเอาที่ สติกเกอร์ก็แล้วกันนะครับไปเอาที่สติกเกอร์นะ ไปเอาที่สติกเกอร์นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับเลื่อนสติกเกอร์ไป มันก็มีให้เลือกเยอะนะครับดูครับ แอป CapCut ก็มีให้เลือกเยอะ รอแป๊บหนึ่งนะครับเขา ยังมาไม่ครบนะครับเห็นไหมครับมายังไม่ครบ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ มากันยังไม่ครบนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ จะช้าหน่อยครับเน็ตช้านะ ขอโทษทีนะครับเน็ตมันช้า โอเคนะครับ ก็มาแล้วนะครับ ไปที่ เรากดไปที่ผีเสื้อเลยก็ได้นะครับ เราจะเอาผีเสื้อตัวนี้ หรือ ผีเสื้อตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เลือกเอาว่าเราอยากได้ผีเสื้อสวยๆแบบไหนนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผีเสื้อก็จะประมาณนี้ ช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ แตะไปนะครับตัวแรกนะ ตัวแรกนะครับแตะไปนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับเขารันตัวเขาอยู่เนาะ เน็ตมันช้านะครับเพื่อนๆ เราก็เลือกเอานะครับตัวไหนที่ไม่มีโปรน่ะ มาแล้วนะครับตัวแรก มาแล้วนะครับ ตัวที่สองก็ เลือกเอานะครับตัวไหนที่ไม่มีโปรนะ ตัวที่สอง แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเลือกตัวที่สองแล้วนะครับ <coughs> ตัวที่สองนะครับ มาแล้วนะครับตัวที่สองแล้วนะ ก็กดถูกต้องไปนะครับ กดถูกต้องไปนะ อันนี้คือตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราขยับ ตัวที่สองออกมาไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทำตัวแรกก่อนนะครับ ทำตัวแรกก่อน โอเคนะครับ ทำตัวแรกให้เขาบินก่อนเนาะ ขยับลงมาให้มันอยู่ประมาณก้นถ้วยนะครับ <coughs> แตะที่คีย์เฟรมนะครับ ขยับ ไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ขยับขึ้น เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราไปทำตัวที่ 2กันนะครับ ไปทำตัวที่2กันนะครับ ให้มันห่างๆกันหน่อยนะครับ การบินนะ แต่นะครับ ให้มันอยู่ในถ้วยหน่อย โอเคนะครับ แตะที่คีย์เฟรมนะครับ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ดึงไปให้ยาว ให้เท่ากับคลิปเรานะครับ ดึงไปให้ยาว ให้เท่ากับคลิปเรานะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิป เปิดฉากผีเสื้อนะครับ แล้วก็ส่งออกไปนะครับ ส่งออกไปก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เอาเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ ใช้แก้วอีกแก้วหนึ่งมาโปะนะครับ เอาเข้ามาเหมือนเดิมนะครับวิดีโอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เอาเข้ามานะครับ แล้วที่นี้ก็ ไปเอาอีก แก้วใบ ที่ถ่ายรูปภาพไว้นะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็ ไปที่ โอเวอร์เลย์นะครับ ลงข้างล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าให้มันสุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตะยืดออก ยืดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วไปที่คำสั่ง <coughs> มาร์กนะครับ ไปที่คำสั่ง mark นะ หาคำสั่ง mark นะครับ ตัวนี้นะครับ คำสั่ง mark เอา แนวนอนนะครับ อันนี้ก็หมุนนะครับ หมุนหมุนเลยนะ หมุนให้มันกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆแล้วก็เลื่อนขึ้นให้มันเท่าๆปากแก้วนะครับ เลื่อนให้มันเท่าๆปากแก้วนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ ก็ จะได้คลิปมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจะได้คลิปมาประมาณนี้นะครับ เป็นผีเสื้อที่ขึ้นมาจาก ไอ้แก้วกาแฟนะครับ อาจจะใส่เสียงด้วยก็ได้นะครับ อาจจะใส่เสียงด้วยก็ได้ เสียงบินนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ อาจจะใส่เสียงบินก็ได้ เสียงสักหน่อยนะครับ ใส่เสียงเพิ่ม สีสันนะครับ ก็ เลือกเพลงนะครับ เลือกเพลง ว่าเรามีเสียงเพลงไหม ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีก็ ใส่อันอื่นแทนนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ <coughs> ถ้าเราได้แล้วเราก็กดส่งออกนะครับเพื่อนๆ กดส่งออกนะครับ แล้วก็ไปดูที่คลังวิดีโอของเรานะครับ หรือคลังรูปภาพนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ออกไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ว่าวิดีโอเราโอเคไหม ถ้าโอเคก็สามารถนำไปโพสต์ได้นะครับ ก็เป็นวิดีโอนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของผมต่อไป ขอบคุณครับ